เพื่อนบางคนมันก็ขี้เมาเหลือเกิน บางคนเงียบเงียบ บางคนใจร้อนบางคนใจเย็น และทุกคนต่างก็มีหน้าที่ของตน มีคนที่อยู่มีคนที่หายที่จาก ไปชั่วกาลเวลาก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไป จนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อนชั่วชีวิตก็มีแค่มึง ไม่ว่าจะเปลี่ยนมากเท่าไร เพื่อนก็ยังคือเพื่อนเดิมๆและยิ่งชัดเจน ไม่ต้องพูดเยอะพี่รีพี่ไร พยักหน้าเป็นว่ารู้กันก็เพียงแค่นั้นก็มันรู้ทันก็เป็นเพื่อนกันนี่ว่าก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อนสู้ชีวิตก็มีแค่มึง ก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อชีวิตก็มีแค่มึงก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นละมันเลิกไม่ได้ เพื่อชีวิตก็มีแค่มึง
ผมนายพิสารต่อชีพ ชื่อเล่นชื่อบอย มาจากอำเภอแก้งคอ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่คุมประพฤติทุกคน และเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ผมขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับการมาเลิกสารเสพติดในครั้งนี้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วขอพบกันข้างนอก ไม่ต้องเจอกันณสถานที่นี้อีกต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัศดาสัตย์ลำ ชื่อเล่นชื่อเกมมาจากเกษตรสมบูรณ์ครับ ผมได้มาร่วมเข้าค่ายสนุกมากเลยครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ ๆ ผมก็ขอขอบคุณ วิทยากรและก็ หัวหน้าคุมประพฤติด้วยครับ ที่ให้ผมมาร่วมเข้าค่าย ที่สนุกสนานขนาดนี้ครับ ขอให้ทุกคนที่ คิดจะเลิกยา เดี๋ยวครับผมคิดคำ ผมขอเป็นกำลังใจที่ ให้เพื่อนๆที่กำลังจะเลิกยานะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนคำพูดคนมีไว้ผลักดัน สู้ๆครับ
ทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออก สู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเลิกยาให้ได้นะครับ สู้ๆ
ถึงไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเรา แต่เราจงเชื่อมั่นในตัวเราเอง เป็นกำลังใจให้นะครับ
ล้มเหลวให้มันชิน เมื่อถึงคราวบินจะได้รู้ที่มา สู้ๆนะครับ
เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้ว่ากำลัง สิลาไกล ใจ สิขาด